ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภู ชาแนลนะฮะ วันนี้ก็วันออกพรรษานะครับ หลายๆ คนก็จะไปเวียนเทียนกัน แต่ผมนะ ก็จะไปดูที่บ้านผมเนาะนะฮะ เขาเวียนเทียนที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็วันนี้ก็ไม่ได้เวียนเทียนเนาะนะครับ พาไปดูแล้วกันนะ FC เพราะว่าแฟนผมเขาทำงานคนละที่เนาะ อยู่กันคนละที่นะครับ ที่แรกกะว่าจะไปหาเขานั่นแหละนะ FC แต่ว่าคงจะไม่ได้ไปนะฮะ เราก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็โอเค สถานที่บ้านผมนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ตูมตามเล่นประทัดประดาอะไรนะฮะ เพราะว่าวันออกพรรษาเนาะ FC Let's go ก่อนที่เขาจะเวียนเทียน เดินทางนะฮะ ผมก็จอดที่นี่นะครับ เพื่อที่จะเอาแสงอะไรวะนะ เขาจุดอะไรหรือเปล่านะ เห็นไหม FC แสงอะไรวะ อ๋อ นี่โคมไฟหรือเปล่า อ๋อ FC อันนี้แสงอะไรเนี่ย คือมันทำไมมันจุดอะไรวะเนี่ย ใกล้ๆ เลย แสงม่วงๆ เดี๋ยวนะ รอบๆ รอบๆ มันจะเป็นสีรุ้ง แสงอะไร FC อ้าว อาจจะมองไม่เห็น สีส้มๆ แสงอะไร แสงอะไร โอเค เราเดินทางไปต่อกันนะฮะ ก็เห็นนะครับ มีใครนะครับ ปั่นจักรยานนะครับ ดึกๆ ดื่นๆ ก็ยังปั่นจักรยานอยู่นะ ตอนเช้า นี่นะครับ มีชายปริศนาปั่นจักรยาน ประมาณเนี้ยนะครับ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วนะฮะ ก็ยังปั่นอยู่ ไปไหนมาไหนประหยัดนะ ประหยัดน้ำมันดีนะครับผม ไป ปั่นไปแล้ว ปั่นไปแล้ว <laughs> รีบปั่นมากนะฮะ FC ดูดิ เอา ไปแล้ว ไปแล้ว ปั่นไป ไปแล้ว เอา ปั่นไปแล้ว ไปไหนเรารีบปั่นแล้วนะ FC รีบปั่นแล้วนะ ปั่นไปแล้ว ปั่นไปแล้ว ปั่นไปไหนน่ะ ปั่นไปแล้ว ปั่นไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว โอ้ ส่องทางให้เขาด้วยนะฮะ หันไปแล้ว เลี้ยวครับ โอ้โห เลี้ยวไปแล้ว ใครเว้ย กลับมาแล้วนะฮะ FC นะฮะ สรุปว่าขึ้นไป กะว่าจะไปดูเขาเวียนเทียน หรือจะได้เวียนด้วยนะฮะ แต่ว่าไปไม่ทันเขา เขาเลิกไปแล้วเนาะนะครับ FC ก็ขึ้นไปเขาเห็นแบบวัดเงียบ แล้วก็ทางเข้ามันก็เงียบด้วยนะฮะ แล้วก็ผู้คนนะ คิดว่านะฮะ เขากลับลงมาแล้วนะครับ กลับบ้านเนาะ ว่าชนบทบ้านนอกนะครับ ก็ดึกมากนะครับ เขาก็กลับมานะครับ FC ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องบ่าวภูชาแนลด้วยครับ เจอกันใหม่ๆ ครับผม